สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกนะครับ สวัสดีกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ กับทางช่องศรัทธาปาฏิหาริย์นะครับ ผมฟังดีๆนะ นี่คือช่องศรัทธาปาฏิหาริย์นะครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมฟังนะครับ ในเนื้อหาในรายละเอียดของคลิปนี้นะครับ ก็อยากจะอวยพรนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเฮงๆทุกคนทุกท่านนะครับ และก็ต้องตามไปด้วยคำเตือนนะครับ ให้รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเพื่อความ มงคลนะครับทำไมถึงบอกว่าเพื่อความมงคลก็เพราะว่านะครับตัวเลขเนี้ยนะครับเป็นเลขมงคล นะครับ ตัวเลขเป็นเลขมงคลนะครับ ไม่ใช่เลขสูตรนะครับ ไม่มีการที่จะบอกว่าเปลี่ยนสูตรปรับสูตรไม่มีนะครับ นี่คือเลขมงคล นะครับ อาจจะนำตัวเลขไปใช้ให้เกิดความมงคล ไม่มีสูตรให้ไม่มีสูตรแจกเนาะและก็ไม่มีการทำสูตรอะไรใดๆให้ดูทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับ และที่สำคัญเลยนะครับที่สำคัญเลยนะครับ การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายนะครับ ทางช่องเราไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายนะครับ ตัวเลขเป็นเลขมงคลเนี่ยนะครับ รวมทั้งการวิเคราะห์ของผมเนี่ยนะก็เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยเนาะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดติดตาม Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับให้กับทางช่องศรัทธาปาฏิหาริย์นะครับ ส่วนใครอยากจะเป็นสมาชิก ก็ได้เลยนะครับอยู่ที่ความสะดวกนะครับ ก็ถือว่าเป็นกำลังใจอีกช่องทางหนึ่งนะครับ สมาชิกเนี่ยนะครับก็สามารถดูในโพสต์ชุมชนได้นะครับ แต่ละระดับนะครับ เช่นว่าระดับต้นนะครับ ดูได้ อีกแบบหนึ่งนะครับ ระดับกลางก็จะมีเป็นเลขธูปนะครับ วันนี้นะครับก็ต้องขอ ประทานโทษประทานอภัยนะครับเนาะ หลุดนะครับ หลุดเราก็ต้องบอกว่าหลุดนะครับ นี่ผมก็เสียดายอยู่ นะครับมาแค่เลข7นะครับ ดับก็หลุด นะครับ73ผมก็ไม่ได้เอาผมเอา74ครับ ผมเอา74 70 72นะครับ72 70 74ออก73กับ78 3ตัวนะครับ ออก738นะครับ ผมให้728 278เอ้ย723ส่วน237นะครับ ผมไม่ได้ประกบให้เลย8นะครับ ผมเนาะผมต้องขอโทษด้วยนะทุกท่านนะ ก็ยังไงอะนะครับก็ไม่รู้จะว่ายังไง ต้องก็ขอโทษอย่างเดียวนะครับว่าใครอย่าไปรู้เนาะนะครับ <laughs> เพราะว่ามันเป็นเลขมงคลครับ แต่ที่แน่ๆนะครับ เลขธูปตาไข่ครับ อันนี้ผมศรัทธาสุดใจนะครับ ผมไม่ได้สอนให้งมงายนะครับ ผมไม่ได้บอกให้ทุกคนไปงมงายนะครับ ถ้าใครไม่เชื่อ ถ้าใครไม่ศรัทธาเรื่องนี้ก็เราก็ผ่านได้เป็นสิทธิ์ของเรานะครับ ความเชื่อเหล่านี้นะครับ อย่างมงายให้อยู่กับความเป็นจริงและที่ผ่านมาเป็นยังไงทุกท่านทุกคนน่าจะรู้ นะครับทุกท่านทุกคนน่าจะรู้นะวันนี้7ตัวเดียวตาไข่ นะครับ7เด่นมากก็จุดธูปได้177อ่ะจะไปไหนครับมีแต่1กับ7นะครับผมก็ไม่รู้จะแปลไปไหนแล้วนะครับแต่ก็แปลไปได้ก็คือพี่น้อง78เลขธูปก็แค่นั้น นะครับมันไปอย่างอื่นไม่ได้แต่คือมันเด่นมากเด่น7นะครับดีไม่ออก77เนาะของลูกทุกตรงๆของเลขตาเลยนะครับตาไข่นะครับผมเนาะทีนี้มาดูกัน นะครับก่อนที่ไปของงวดต่อไปก็วันที่18นะครับวันที่18ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับผมฝากเป็นกำลังใจช่วยลุ้นช่วยเชียร์หน่อยนะครับขอให้บึ้มสักทีหน่อยนะครับก็ห่างเหินมางวดได้งวดที่2แล้วนะเนี่ยนะครับนะครับงวดก็เกือบแตก3แตกเกือบแตก4ตัวมา3ตัวแล้วนะครับเกือบแตก4ตัวมางวดนี้หายไป2งวดนะครับแหม นะครับงวดหน้าแล้วนะครับงวดหน้าผมจะลงตัวนี้วันที่จะถึงเนี่ยวันที่18เนี่ย มาแล้วนะฮะ แต่เขาก็เป็นเหมือนที่ผมบอกนะ1,110หน่วยจะมีเลขแค่3ตัวมีเลขแค่378ครับเนี่ยทั้ง6ตัวด้วยซ้ำมีเลขแค่378มีเลขแค่378เรามาดูกันนะครับ ออก783นะครับ738นะครับผมดูใหม่สิผมดูถูกไหม ไม่ผิดเนาะ783 738อันนี้เขาเรียกเลขกระจกครับ ดูออกสิครับดูเลขที่ออก เลขกระจกครับ783 738นะครับ กลับแค่ตัวเนี้ย นะครับ เลขกระจก2คู่ มาดูกันเลขดับครับ3กับ4ดับหลักพันโบเบ นะครับโบเบตัวนี้นะ นะครับฟึบฟึบอยู่1สูตรนะครับอันนี้ก็โบเบ หลุด1อยู่2นะครับ เอาเลข7นะครับต่อมา3นี่หลักหน่วยดับ3อยู่หมดหลักหลัก10ดับ3ดักหน่วย0กับ1ออกเลข8นะครับนี่หลุดไป2หลักนะงวดที่แล้วก็อยู่นะครับมันก็มีบ้างแหละเนาะนะ เสียดายอยู่เหมือนกันเนี่ยอย่างเงี้ยก็อยู่ เห็นไหมครับมันก็จะมีหลุดบ้างอยู่บ้างนี่ก็อยู่ นะครับเพราะมันดับหลายตัวนะครับก็บางคนเขาก็ชอบนะครับผมก็จะไม่ลงก็ไม่ได้นะครับมาดูนะครับ2ไม่มาสำหรับตัวเด่นนะครับมา7ตัวเดียว นะครับมา7เนาะ7เด้งเลยนะครับผมนะ เด้งในกรณีไหนครับกรณีพื้นที่ที่ดูผล4ตัวพื้นที่ดูผล6ตัว7ล่างแล้วก็7บนหลักร้อย นะครับ3กับ8ไม่มานะครับผมไม่ได้โฟกัสตรงนั้นเลยเนี่ยผมเสียดายอยู่แต่ตัวเดียวเลยนะครับ เนี่ย ถ้าเอา8มาเนาะ ก็จะสวยงามเลยนะครับอ่ะมากันเป็นกำลังใจให้กันนะครับ วันที่18นะครับผม สงสัยเป๋มาตั้งแต่ <laughs> ของรัฐบาลเลยนะครับ เรียงเลยเป็นไงสุดยอดไหม789นะครับ วันที่18เนาะ ใครไม่ชอบเลขดับนะครับก็ไม่ต้องดูตรงนี้นะครับ เราดูตัวเด่นนะ เอ้าเห็นไหม หลักร้อยนะ หลักสิบ และหลักหน่วย มาดูดับกันก่อนนะครับผม ย้ำนะถ้าใครไม่ชอบเลขดับก็อยู่เฉยๆนะครับไม่ต้องพิมพ์บอกก็ได้นะครับว่าเราไม่ชอบนะครับผมเราก็ ไม่ต้องดูในส่วนของดับนะ ถ้าไม่ชอบก็ไว้ในใจแค่นั้นนะครับ เพราะคนที่เขาชอบก็มีนะครับ 78หลัก ร้อยนะครับ ว่าแล้วข่อยว่าแล้วหลักร้อยนะครับ1 5และ6หลักสิบ8และ9นะครับหลักหน่วย5 6นะครับ ดับแต้มค่อนข้างสูงนะครับดับแต้มสูงอยู่นะช่วงนี้ไอ้ตัวเนี้ยนะครับ 8 4 8นะครับ 4 0 8 4 0นะครับ 8 4 0 8 4 0 9 4 8 0 8 9 8 4 9นะครับ 7 8แล้วก็ 0 9นะครับ ผมจะเน้นไปในทางพี่น้องนะครับทีนี้ ดูจะเฉียดทีละตัวอีกไหมนะครับลองไป ประกบนอกจากที่ผมไม่นี่ให้เลยนะ0 6 8นะครับผมจะประกบนี้พวกนี้หมดนะครับ0 6 9เห็นไหม0 9 8นะครับตรงช่างเขานะครับ4 8 4 9ตัว แล้วก็ ซะหน่อยเผื่อตาม7 9 8ที่จริงอยากจะ7 8 9แหละก็ลองหนีดับหลักดูนะครับนะ มา พี่น้องครับ ล่าง นะครับ พี่น้องล่าง เบิ้ลหาม เพราะว่าเอาง่ายๆนะครับ เบิ้ลหามเนี่ยมันคู่กัน นะครับเบิ้ลหามเนี่ยมันคู่กัน นะครับถ้าจะบอกว่าเบิ้ลบนอย่างเงี้ยนะครับถ้าเผื่อมันหามมาแล้วมันจะเสียดาย นะครับเพราะว่าผมก็ยังพูดเหมือนเดิมวันนี้ผมก็บอกถูก1,110หน่วยมีไม่เกิน3ตัววันนี้ก็บอกถูก 1,110 หน่วยไม่เกิน3ตัววันที่18เนี่ย1,110หน่วยก็น่าจะมีเลขแค่3ตัวไม่เกินนะครับ2ตัวก็ถือว่าถูกนะครับตัวเดียวก็ถือว่าถูกตัวเดียวก็คงจะยากนะครับ4ตัว4หลักเงี้ยนะครับ4หลักนะครับน่าจะมีเลขไม่เกิน3ตัวนี่ครับโอเคนะครับผมสำหรับ คลิปนี้นะครับผมก็ เด่น8นะครับผมก็ขอให้โชคดีทุกคนทุกท่านนะครับถ้าชอบดับก็ฝั่งนี้นะครับถ้าชอบเด่นก็ตัวนี้ถ้าประกบก็ลองไป เขาเรียกว่าประกบกันนอกจากที่ผมประกบให้นะเนี่ยก็มาลุ้นสีแดงเนี่ยก็ไม่ได้ให้มา ครั้งหนึ่งแล้วนะครับ เว้นไปกลับมาให้อีกครั้งจะมาไหมนะครับฝากร่วมลุ้นร่วมเชียร์นะครับเป็นกำลังใจเพื่อความสนุกสนานเพลิดเพลินกันไปนะครับในแต่ละ ครั้งเนาะนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับเฮงๆปังๆสวัสดีครับ